มาพ่นไฟ อย่าโอ้โหนี่เจอกระสุนแบบนี้หน่อยอย่าเผาเจ้าบอสเป็นการปะทะระหว่าง missile กับปืนใหญ่เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Tank Combat War Battle รถถังมีชีวิตต่อสู้กันในตอนที่ เก้า กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้วเราก็ได้ทำการปลดล็อกเจ้ารถถังระดับ SSS คันแรกของเรานั่นก็คือเจ้าปาตันตัวนี้ก็เป็นรถถังโครงกระดูกที่มีความสามารถในการยิงกระสุนไฟแล้วก็มีพลังดาบยักษ์ที่ผ่าศัตรูได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยนะหลายๆคนก็น่าจะชอบตัวนี้กันอยู่สำหรับในวันนี้เราก็รีบมาต่อกันอย่างว่องไวกันเลยนะเก็บเพชรมาได้ ห้าพัน กว่าเม็ดกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการปลดล็อกเจ้ารถถังระดับ SSS คันสุดท้ายกันนะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยเพื่อนแทงก็อดซิลล่าโอ้โห ก็จะเป็นเจ้ารถถังตัวเล็กๆที่มีการสวมรถถังก็อดซิลล่าอยู่ภายนอกเห็นมีคนบอกว่าเจ้าตัวนี้นี่ค่อนข้างจะมีความเทพแบบสุดๆไปเลยนะเดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของเจ้าตัวนี้นำไปต่อสู้กับเจ้าพวกบอสกันเลยก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการออกผจญภัยยิงต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเราจะต้องปลดล็อกเจ้าตัวนี้กันก่อนดูจาก เอช พี กับพลังการโจมตีแม่เริ่มต้น ห้าพัน กันเลยนะปลดล็อกไปเลยเพื่อนนี่แทงก็อดซิลล่าไม่เราจะเห็นได้ว่าอืมจริงๆก็จะเป็นเจ้ารถถังที่เกือบจะพังยับเยินตัวนี้นะแล้วค่อยมาสวมชุดนี้อีกทีหนึ่งด่านที่ หกสิบห้า ครับผมไหนดูซิมีสองพลังเหมือนกันนะนี่พลังแรกโอ้โหยิง missile ครับผมเฮ้ยพลังสองอย่าพ่นไฟโอ้โห มา missile ติดตามอุ้ยอย่างแรงครับผมเดี๋ยวเราก็ยิงขึ้นฟ้าอือหือรู้สึกว่าแม่มันจะวิ่งตามหาศัตรูแบบอัตโนมัติโอ้โห มาพ่นไฟ อย่าโอ้โหตายกันรัวๆเฮ้ยระยะประชิดอือหือยิงไม่โดนนี่แหละเอาตัวล่างก่อนเพื่อนอุ้ยกระสุนนี่เม็ดแบบเบลเลอร์เทอร์เลยนะฟิวโอ้ยแม่เจ้าปาตันว่าเทพแล้วเจอเจ้าตัวนี้ เทพเข้าไปอีกมาด่านที่หกสิบหกเดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรดเจ้านี่ให้ยิงออกมาได้รุนแรงกว่าเดิมมาตอนนี้กระสุนติดตามครับผมนี่สุดยอด มาโดนไปไม่กี่เม็ดตายพ่นไฟ เป็นตัวที่สามารถพ่นไฟได้อย่างไม่สนุกสนานไอ้ไรไอ้ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวผมยิงกระสุนเออพ่นไฟหน่อยสิเพื่อนอย่า โอ้ยเผาผลาญนี่แน่อือหื อ อืมสุดยอดของความสนุกเพลิดเพลิน เฮ้ย มาพ่นไฟ โอ้โหไม่โดนตัวล่างครับผม เฮ้ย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 อื้อหือรอดพ้นกระสุนติดตามไปได้ไง ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กลับมาอัปเกรดเจ้านี่กันนิดหนึ่งอืมยังเหลืออีกตั้งห้าร้อยกว่าเพชร มาปราบปราบนี่เลเวลสี่ต้องให้กลายเป็นนี่เลเวลเก้าครับผมเฮ้ยโจมตี เจ็ดพันสองร้อย เฮ้ยแรงกว่าเจ้าปาตันและเพื่อน แล้วก็อัปเกรดอีกสักนิด อ่า ประมาณนี้ ลุยด่านที่ หกสิบเจ็ด กันเลยนะ ใกล้จะเจอกับเจ้าบอสคอนยักษ์ มาเจ้าแทงก็อดซิลล่า อืม ออกตะลุย คราวนี้พลังโหดกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวผม อย่าพ่นไฟ ตายชั่วพริบตาครับผม ว้าวกระสุน โอ้โห ครั้งนี้โดนสองนัดก็ตายได้ อือหือ อ่าปะทะกับตัวบนฟากฟ้า เดี๋ยวผมเฮ้ย โอ้ยเอาไฟไปกิน จู่โจมได้ทั้งระยะประชิด แล้วก็ระยะไกลกันเลยนะ เฮ้ย มาใกล้ก็เจอพ่นไฟครับผม เอ้ย สองตัวตาย มาเข้าหน้ามัน อย่า น่าเอาไปลองใช้ต่อสู้กับบอสในโหมดบอสจริงๆเลย ตอนนี้ได้เวลาในการต่อสู้กับเจ้าบอสคอนยักษ์ด่านที่ หกสิบแปด ครับผม มาเจ้าแทงก็อดซิลล่า อื้อหือ ทั้งเท่แล้วก็แม่โคตรเก่งอย่างที่ทุกคนได้บอก นี่ครับผม โอ้โหสองนัดตาย แทบไม่ต้องเล็งครับผม นี่ โอ้โหไอตัวนี้อึดกว่าเพื่อนพ่นไฟ อย่า โอ้โหเอ้ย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  ใจเย็นเพื่อน จัดการตัวล่างก่อน อุ๊ย กระสุนนี่ไม่ไม่โดน อุ้ย ถอยนิดนึง นั่นแหละ อือหือ ชอบความที่กระสุนมันเม็ดใหญ่เหลือเกิน เดี๋ยวผม ปิ้วปิ้ว อย่า อุ้ย อยู่ภาคพื้นดินก็โดนพ่นไฟ ตัวที่อยู่สูงหน่อยก็โดนเต็มๆ คำเตือน คำเตือน เจ้าบอสคอนยักษ์ปรากฏตัว มาแล้วจ้ะเพื่อน อื้อหือพ่นไฟ อุ้ย มันใช้กระสุนช็อตกัน อุ้ยอุ้ยหืมพลังเพลิงเม็ดยักษ์ ว้าย ค้อนเต็มๆ นี่เจอกระสุนแบบนี้หน่อย อย่า ทั้งพ่นไฟทั้งยิง missile โอ้โห โหดร้ายสุดๆกันไปเลยนะ กลับไปอัปเกรดกันต่อสิอืมในครั้งที่แล้วนี่ เราก็อัปเกรดเจ้าตัวนี้จนถึงเลเวล สิบสี่ เหมือนกันนะอ่าแต่ว่าเจ้าตัวนี้เราจะอัปเกรดให้มากกว่าเดิมครับผม ดูพลังตอนเลเวล ยี่สิบ กันหน่อยสิอย่า เก้าพันหกร้อย โอ้โห โคตรขี้โกง นี่แล้วก็อัพอีกนิดนึง ลุยกันเลยเพื่อนด่านที่ หกสิบเก้า อ่า มาลุยกันที่ทะเลทรายกันหน่อยสิ เจ้าแทงก็อดซิลล่า โอ้โห นี่แน่เอ้ย เจอพิษ ลองผลักดันศัตรูหน่อยสิ นี่ โอ้โห เหยียบศัตรูได้ เอาไฟไปกิน อย่า โอ้โห ครั้งนี้ไฟนี่รุนแรงกว่าเดิมเยอะ อื้อหื ระเบิดพีชีพไม่มีผล นี่โอ้ยบุกตะลุยพ่นไฟแบบว่าอืมโคตรโหด มาบุกตะลุยพ่นไฟอย่างเดียว โอ้โห ตายกันรัวๆปิดฉากด้วยพลังพ่นไฟ ด่านที่เจ็ดสิบแม่ใครที่ชอบเจ้าปาตันหรือว่าเจ้าแทงก็ซิล่านี่อืมชอบตัวไหนมากกว่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะเอาละพ่นนะผมอือ double kill นี่ไอตัวที่อยู่แบบนี้นี่ค่อนข้างจะยิงยากแม่ทั้งตัวเล็กอุ๊ยโอ้ยเครื่องบินเฮ้ย โอ้โหจะสู้อือเจอจรวด missile หน่อยเพื่อน อืมยิงไปเลยเรื่อยๆอ้าวโอ้ย เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยบินมาแล้วไง นี่เน้นยิงสูงๆโอ้ยมาไอตัวด้านล่าง อุ้ยยอดนักทำลายล้าง นี่ผมอือหือมาพ่นนะผมโอ้โห หงายท้องพ่นขึ้นฟ้าก็ตายเหมือนกัน <laughs> รัศมีความร้อนนี่มันไกลเหลือเกินเดี๋ยวเราก็กลับไปอัปเกรดกันอีกนิดหนึ่งตอนนี้เลเวลยี่สิบห้าครับผมเอ้ยโจมตีเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย มาลุยต่อด่านที่เจ็ดสิบเอ็ดโอ้ช่างเป็นด่านที่เหมาะกับฉันเหลือเกินเขียวๆอ่าเราก็ดักรอศัตรูที่ตรงนี้พ่นไฟ อืมแป๊บเดียวตายอือมาเลยเพื่อนกระสุนล่อนลงโอ้ยอืมบินแบบว่าแม่เหมือนจะไร้ทิศทางเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห เข้าหาศัตรูเหลืออีกสองชีวิตมาปิดฉากมัน เดี๋ยวเราก็อัปเกรดก่อนที่ไปลุยกับเจ้าบอสกันเลยนะมาอัปเกรดเลเวลสามสิบโจมตี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย มาปั๊บปั๊บอืมเงินนี่เหลือเฟือแต่เพชรนี่ค่อยๆลดลงไปลุยกับเจ้าบอสพิษเขียวกันเลยเถอะตอนนี้พลังโจมตีแรงขึ้นอีกขั้นละเพื่อนพลังเพลิงบรรลัยกัน ยา โอ้ยกระสุนปลิดชีวิตเอ้ยไม่โดนพ่นไฟก็ได้อือหือ ว้าวยิงใส่เครื่องบิน เจอโอ้โห นี่ missile ของฉันถล่มล่าพระผมตัวไหนก็มา โอ้โหมันมาทั้งบนทั้งล่างใจเย็น เดี๋ยวเจอกันแน่นอนพ่นไฟ อย่าทำลายเครื่องบินคำเตือนคำเตือนเจ้าบอสพิษเขียวปรากฏตัวพ่นไฟ อย่าเผาเจ้าบอสครับผมอุ้ยครึ่งหลอดนี่ชนมันลงไป เจ้าแทงกอซิล่านี่อืมดันศัตรูพลัง missile ติดตามอย่า พ่นไฟอื อในตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปเล่นโหมด Boss World กันเลยนะ เราจะมาสู้เจ้าตัวไหนกันดี เฮ้ย เจ้าตัวนี้ก่อนสองกระบอกครับผม คำเตือน คำเตือน เจ้าบอสตาแดง ปืนสองกระบอกปะทะเจ้าบอสสุดโหด นี่พ่นไฟไว้ก่อน โอ้โหได้กล่องเจ็ด เฮ้ย ดันศัตรูได้ อืม เจ้าตัวนี้แรงเยอะ อย่าเผาเจ้าบอส อือหือเป็นการปะทะระหว่าง missile กับปืนใหญ่ หลบมันหน่อย อือหืออุกกาบาตจากฟากฟ้า เฮ้ย ใจเย็น นี่พ่นนะผมโอ้ยแม่สิบห้ากล่องแล้วเพื่อน เอาละดันมันให้มันหงายโอ้ยแล้วก็เจอไฟเต็มๆ นี่ตอนนี้เราก็ยิงไม่หยุด ยิงจากใต้ท้องครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เพชรจากการต่อสู้ในครั้งนี้เท่าไหร่กันนะ เหลือเวลาอีก สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม โอ้โห ได้มาประมาณหกสิบเม็ด เดี๋ยวเราก็ไปลุยกับเจ้าบอสอีกตัวกันหน่อยสิ มาไฟปะทะน้ำแข็ง เจ้าบอสน้ำแข็งปรากฏตัว อืม ทั้งเจ้าปาตันกับเจ้าแทงกอซิล่านี่ใช้พลังเพลิงเหมือนกันเลยนะพ่นไฟ โอ้ย ใส่เจ้าโอ้ยรถถังหิมะ ไฟปะทะน้ำแข็งย่าโอ้ยพ่นกันกระจุย ใช้พลังเพลิงเผามัน โอ้ยโอ้ยโดนถอยรัวๆครับผมตอนนี้ อ่า เราก็จัดการมันไปเรื่อยๆ ดันมันไปให้สุดทางกันเลยเพื่อน เฮ้ย ตอนนี้น่าจะสุดทางแล้วนะ โอ้ย มันยิงเราไม่โดน เหลืออีกตั้ง สามสิบ กว่าวิ แม่เราก็จะรีบ อืม โจมตีมันให้แบบว่าได้กล่องเลเวลเยอะที่สุด ก็ถือว่าเป็นตัวโหดที่หลายๆคนนี่น่าจะถูกใจเลยนะสำหรับเจ้าแท้งก็อดซิลล่าตัวนี้ยาโอ้โห ได้มา หกสิบ เพชรอีกแล้ว เราต้องลองให้ครบทั้งหมด มาโหมด Survival เอาชีวิตรอดกันหน่อยสิ นี่ครั้งนี้ก็เราจะเดินหน้าอย่างเดียว อืมพ่นไฟ โอ้ มาเลย อื้อหือเจอ missile เหมือนกัน แต่ขนาดคนละไซส์ครับผม missile ของเราเป็น missile ติดตาม อ่าพวกแกสู้ไม่ได้หรอก แป๊บๆตายไปแล้วหลายตัว ว้าวข้ามหัวมันไป พ่นไฟครับผมเฮ้ยแม่ขับเลยมันไปได้เลยนะอย่าโอ้โหเอาดิ นี่ หงายท้องโอ้ยเราก็เล็งยิงแบบว่าไม่ต้องสูงเกินไปนะมันจะได้โดนทุกตัว นี่ล่อนลงเต็มเต็มหน้า หืมฆ่าไปแล้วสิบสี่ชีวิตอย่าโอ้ยตรงนี้ภูเขาสูง อู้ฉากสวยเฮ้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 ยอืมอยู่ด้านล่างแบบนี้พ่นไฟ ลุยต่อครับผมพ่นไฟ โอ้ยแรง แม่เพลิงของเรานี่แรงที่สุดโอ้ จอจอไอตัวบินอุ้ยพวกนี้มันเริ่มอึดขึ้นว้าวไอตัวพลีชีพใจเย็นนะเพื่อนถือว่าอัปเกรดมาแล้วก็เป็นตัวที่อึดพอใช้ได้เฮ้ยเอ้ยใจเย็นโอ้ มาต่อสู้กับตัวบนฟากฟ้าอุ้ยเฮ้ยมันเริ่มบุกมาแบบหนักหน่วงเลือดจะหมดหือไหวหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยกระสุนโอ้ยจู่โจมไอตัวนี้พ่นไฟดักอ่า ได้ตั้งยี่สิบเพชรกันเลยนะโอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งกาจสุดๆกันไปเลยเทียบกับเจ้าปาตันก็อุ้ยสูสีหรือเปล่าไม่รู้นะสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราก็จะมาเล่นเกมรถถังแบบไหนนะหรือใครที่มีเกมรถถังหรือเกมอื่นๆที่สนใจอยากจะให้พี่เล่นก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันได้นะแม่ถูกใจเหลือเกินเจ้าตัวนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ติในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจูบจูบ